เมนูวันนี้จูนจะทำซุปหน่อไม้ดองทุกคน นี่คือหนึ่งขวดนะคะ ทุกคนค่ะขวดใหญ่ค่ะ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรค่ะ <laughs> จูนต้มหมดเลย เอาไว้แกงครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำซุปหน่อไม้ครึ่งหนึ่งค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ จูนทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้เมนูเหลาของคนอีสานค่ะ มากินด้วยกันเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ทำเสร็จเรียบร้อย ไม่ได้กินนานค่ะ ซุปหน่อไม้ดองทุกคน หน่อไม้นี่ก็ทำเองค่ะ ดองเอง อันนี้คือแจ่วปลาร้าทุกคน ปลาร้าปลาขาวซอยนะคะ ของกาฬสินธุ์ค่ะ จูนเอามาด้วยสามกระปุก แซ่บมาก ส่วนนี้ก็เป็นหมูย่าง ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งใหม่ๆ ตอนนี้อีก สิบ นาที ห้าโมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now ten minutes to five p m I'm going to have this one spicy uh, sour bamboo shoot salad. This one uh, fermented fish chili chili paste. Yeah, come join me ครับ <laughs> Fermented chili paste chili sauce มาทุกคนจะบอกว่า <laughs> ข้าวเหนียวจูนเหนียวมาก <laughs> นึ่งใส่หม้อหุงข้าวค่ะ บางมือมันก็ขี้ขลาดพี่คนทุกคนค่ะ นิ่มดี แต่เหนียวได้ใจจูนมาก <laughs> เหนียวติดมือคักติดมือแน่ มาค่ะ อืมก็ดูสิ อืม อร่อย เมื่อวานแดดดี อากาศดี วันนี้ฝนตกลมแรง กุ้ยช่ายขาว อากาศบ้านเมืองนี้เปลี่ยนไวมาก ปรับตัวไม่ทัน อุ๊ย อร่อยทุกคนมา มา อ้ำคำใหญ่ๆไปเลย อืม ไม่รู้จะกินผักอะไรก่อนเติมเนี่ยอืม อร่อยค่ะ เหมือน pork chop อะค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ Entrecôte de cerdo ค่ะ มา พี่น้อง เมนูบ้านๆชีป้อม อืม หน่อไม้เวลาไปเก็บมันเยอะเนาะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ดองไว้ จุนดองสองปีแล้วค่ะ ชีหอมค่ะ ตั้งโอค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ปลาแดกจูนสิตุ้ยอยู่แซ่บแซ่บปลาแดกนี่ แต่เผ็ด จูนเฮ็ดเผ็ด อืม อร่อย อืม อืม พี่น้อง อืม แซ่บอีหลี ยายนี่เพิ่นเฮ็ดกระปุกละร้อย แม่จุนว่า นางมึงสิเอาบ่เลาเฮ็ดแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวปีนี้กลับไทยซื้ออีกค่ะ มะเขือนี่ทนทานมาก แต่มาดามจูนทำเผ็ดมาก <laughs> อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เพราะว่าหน่อไม้มันมีฤทธิ์ร้อนค่ะ หน่อไม้ดอง อืม จังสิวางไว้หม้องใดนางงามเธอก็ได้ อืม แตงไร้เม็ด ซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังหวานดีอยู่ ทุกคน ข้าวเหนียวจูนไม่เป็นใจ ถ้าข้าวเหนียวเป็นใจนะ จูนจะบ่ายค่ะ <laughs> ภาษาอีสานเอ่ยมาบ่าย เอาข้าวหนึ่งปั้นแล้วก็ใส่น้ำพริกลง ใส่ในข้าวค่ะ แล้วก็จ้ำเป๊ะๆ วันนี้จูนอยากนึ่งข้าว แบบใส่หม้อหุงข้าวค่ะ หุงเอา ทำครึ่งเดียว อันนี้ Red Oak ค่ะ แกนกลางมันก็ไม่มองเห็นเป็นเรดแล้วล่ะ ค่ะ เอามาโชว์ค่ะ <laughs> เพราะนี่ก็อร่อยแล้ว <laughs> อืม หวาน อืม ผักติดฟันค่ะ อืม กินแน่นข้าวเหนียว กินไปเมื่อกี้ข้ามแน่นเลยไหมอืม อืม เหนียวสมชื่อมันจริงๆ แต่นิ่มดีมาก สุดสาดทั้งแสบ ปลาร้านัวมาก อืม อืม ลมแรง อืม ว้าว เริ่มร้อนคอ อืม <laughs> เผ็ดกุ้ยช่าย เผ็ดตรงลิ้นค่ะ สะระแหน่ก็เผ็ด โอ้ย ผู้ขาผู้ฮาแล้วทุกคน เสียงในลำคอ ตอนอ้าปาก เดี๋ยวจะนึ่งข้าวใหม่อยู่ เพื่อจะกิน เพื่อจะกิน อืม จะเอามาบายพี่น้อง บายใส่ข้าวเหนียวเราก็จ้ำเป๊ะๆ โอ้ยแซ่บ คั่วพริกกระเทียมหอมแดง แล้วก็ตำ ผงนัว น้ำปลาร้าหน่อย ถ้าอยากให้มันมีน้ำเนาะต้องใส่น้ำปลาร้าหน่อยค่ะ เพราะเวลาเราเอามาเมืองนอกเราเอามาแต่ตัวเนาะ แล้วก็น้ำขลุกขลิกนิดหน่อย แก้เผ็ด อันนี้ก็ไว้สบายข้าวเหนียว เดี๋ยวฉีกปลาแดกให้มึงจักโตพี่น้อง ปลาขาวสร้อยปลาสร้อยขาวกาฬสินธุ์ค่ะเขื่อนลำปาวเนื้อสวยสวย ดูค่ะ เนื้องามอีหลี อืม ปีนี้เอามาอีกแน่นอน น่าเฮ็ดแซ่บอีหลี จูนไปซื้อในเมืองกาฬสินธุ์ตลาดกาฬสินธุ์อ่ะ ไม่อร่อย โอ กินโอหน่อยนึง โอเคค่ะทุกคนค่ะจูนอิ่มค่ะ อิ่มมากเลยแหละ คลิปนี้อร่อยมากทุกคนนี่ไม่ได้กินเมนูเมนูนี้นานมากค่ะ อันนี้ยิ่งอร่อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ขอทักทายเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ไปเด้อจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ